ก่อนหน้านั้นสักประมาณ 5 ปีนะคะก่อนที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย มันก็มีข่าวลือขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเจ๊กจะลุก หรือว่าข่าวลือที่ว่าร7จะพระราชทานรัฐธรรมนูญก็แพร่กระจายทั่วสังคมแล้วก็แบบทางสถานทูตก็แบบมีข่าวลือนะคะว่ามันจะเกิดความชุลมุนวุ่นวายจะมีคนแบบใช้ งานฉลองนะคะ150 ปีเนี่ยค่ะที่ฉลองพระนครเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่นำแบบไปสู่ความวุ่นวายเจ้านายจะถูกลอบปลงพระชนนะคะที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ามันเกิดการเมืองมันมีวิกฤตการเมืองต่างๆนะคะพอมันเกิดวิกฤตทางการเมืองต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มแบบสังคมจะแบบเดินหน้าไปยังไงก็มีส่วนหนึ่งนะเริ่มย้อนกลับไปมองอดีตเอาอดีตมานิยามปัจจุบันว่าเฮ้ย2475เนี่ยมันเป็นเรื่องของแบบ จุดเริ่มต้นของระบอบประชาธิปไตยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบไปโทษ2475ว่าเฮ้ยมันทำให้แบบการเมืองไทยมันมีอยู่ในวงจรอุบาท ก็คือว่าก็มาเริ่มต้นนะคะจากหนังสือเรื่อง เลือดสีน้ำเงินซ้ายไม่จริงขวาไม่แท้นะคะก็มีจุดเริ่มต้นจากเรื่องนั้นที่ทำจาก วิทยานิพนธ์แล้วก็เอามาทำเป็นหนังสือแล้วก็ตีพิมพ์กับมติชนคือหลังจากที่ทำหนังสือเล่มนั้นเนี่ยมันก็ทำให้มุมมองของเราเนี่ยนะคะที่มีต่อ2475เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะคือว่าเราคิดว่า2475เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของแค่ชนชั้นนำเท่านั้นนะคะแต่มันยังมีมุมมองอื่นๆไม่ใช่แค่เรื่องของการช่วงชิงอำนาจระหว่างชนชั้นนำใหม่แล้วก็ชนชั้นนำเก่าหรือว่าเป็นวงจรอุบาททางการเมืองที่แบบมีคำอธิบายแบบเนี้ยคือคำอธิบายแบบนี้มันก็มีความรู้สึกว่ามันก็ยังวนอยู่ในลูปนั้นทีนี้ก็เลยแบบ อยากจะลองขยับขยายคำอธิบายหรือว่าเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับ2475นะคะก็เลย มีช่วงหนึ่งที่ได้รับโอกาสนะคะทำงานวิจัยเรื่องความคาดหวังของราษฎรที่มีต่อระบบ การเมืองใหม่นะก็ลองไปค้นเอกสารดูอีกรอบนะคะว่ามันมีเอกสารอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ ราษฎรมันก็มีชุดหนึ่งนะคะขึ้นมาอันที่จริงชุดนี้เนี่ยเห็นแล้วตั้งแต่ตอนที่ทำหนังสือเล่มแรกแต่คือก็ยังไม่ได้ลงไปจับนะคะเพราะว่าตอนนั้นคือเราต้องโฟกัสกับกลุ่มกบฏบวรเดชก่อนนะพอเห็นมุมมองแบบเอ้ยมันมีเอกสารแบบนี้มันสามารถมองได้นะแล้วเอามาอธิบายเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับ2475เนี่ยมันสามารถ เอาเรื่องของราษฎรเนี่ยมาอธิบายได้นะคะมันก็เลยกลายเป็นงานวิจัยขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะคะในช่วงที่ดิฉันเนี่ยทำงานนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่อง2475มันสำคัญยังไงก็คือว่าเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับ2475เยอะมากหลากหลายมุมมองหลากหลายแง่มุมใช่ไหมคะแล้วสงสัยไหมคะว่าทำไมเราถึงแบบไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าสงสัยหรือว่ามีงานตีพิมพ์เกี่ยวกับ 2475 ออกมาบ่อยๆก็เพราะอะไรเพราะว่า2475เนี่ยมันสัมพันธ์กับจุดเริ่มต้นของระบอบประชาธิปไตยนะคะอ้าวแล้วทำไมเราต้องกลับไปถามเรื่องนั้นเพราะว่าถ้าเราลองย้อนดูเรื่องของการเมืองไทยนะคะในช่วง2ทศวรรษที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ามันเกิดการเมืองมันมีวิกฤตการเมืองต่างๆนะคะพอมันเกิดวิกฤตทางการเมืองต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มแบบสังคมจะแบบเดินหน้าไปยังไงก็มีส่วนหนึ่งนะเริ่มย้อนกลับไปมองอดีตเอาอดีตมานิยามปัจจุบันว่าเฮ้ย2475เนี่ยมันเป็นเรื่องของแบบ จุดเริ่มต้นของระบอบประชาธิปไตยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีกลุ่มหนึ่งที่แบบไปโทษ2475ว่าเฮ้ยมันทำให้แบบการเมืองไทยมันมีอยู่ในวงจรอุบาทแล้วก็มาถึงปัจจุบันอะไรก็มีการแบบมองอะไรเป็นสองฝั่งลักษณะแบบนี้นะคะก็มีการให้สัญญาให้ความหมายเกี่ยวกับ2475มีงานผลิตมาเยอะอ่ะก็ไม่ได้ปฏิเสธว่างานนี้ก็อยู่ท่ามกลางกับภาวะอย่างนี้นะคะก็อยู่ขึ้นมาก็อยู่ใน สภาวะที่แบบการเมืองมันมีวิกฤตเราก็เลยอยากกลับไปค้นนะคะเรื่องราวที่แบบเป็นจุดที่เขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นของระบอบประชาธิปไตยว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันมีลักษณะยังไงว่าเอ๊ะมัน ปฏิวัติเสร็จปุ๊บมันเป็นประชาธิปไตยเลยหรือเปล่าหรือว่าปฏิวัติปุ๊บมันยังต้องแสวงหาความมั่นคงของระบอบแล้วประชาชนที่อยู่ในนั้นเป็นยังไงเพราะว่าหลายๆต่อหลายครั้งก็มักจะบอกว่าเอ้ยประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วม กับการเมืองในช่วงนั้นเลยประชาชนยังไม่พร้อมหรือว่า คำอธิบายชุดนี้นะก็คิดว่าเอ๊ะเอาข้อจริงแล้วปฏิวัติของเราเนี่ย2475เนี่ยมันมักจะไปผูกติดกับการปฏิวัติเหมือนต่างประเทศไหมที่ประชาชนจำนวนแบบเรือนล้านเนี่ยต้องเข้าร่วมใช่ไหมคะแต่พอมาดูของสยามคณะราษฎรปฏิวัติเสร็จจบ มีรัฐธรรมนูญร.7 ส่งพระราชทานรัฐธรรมนูญ เซ็นทุกอย่างดิวกันเรียบร้อยอ้าวแล้วราษฎรอยู่ไหนในระหว่างนั้นบรรยากาศทางการเมืองเป็นยังไงอะไรแบบนี้คือมันมีนะคะบันทึกความทรงจำต่างๆแบบเป็นเล่มเป็นเล่มออกมาแต่คือมันไม่มีใครที่จะเอามาขมวดปมให้เห็นภาพก็เลย เอามาทำเป็นหนังสือเรื่องนี้นะคะแล้วก็เพื่อให้คนเนี่ยนะคะก็เห็นว่า ทั้งแบบราษฎรในช่วงนั้นแล้วก็บรรยากาศทางการเมืองในช่วงหลัง2475แบบไม่เกิน1ปีนะเป็นยังไงนะคะก็ทำให้เราเห็นว่าจุดตั้งต้นของระบอบประชาธิปไตยเราเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ก็ต้องบอกไว้อย่างนี้นะคะว่าไม่ได้ งานชิ้นนี้ไม่ได้มุ่งแบบ ไม่เรียกว่า ไม่ได้มุ่งสรรเสริญหรือประณามคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย90 ปีก็เพื่อเห็นข้อเท็จจริงว่ามันเกิดแบบนี้ขึ้นนะ ก่อนหน้านั้นสักประมาณ5ปีนะคะก่อนที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย มันก็มีข่าวลือขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเจ๊กจะลุก หรือว่าข่าวลือที่ว่าร.7จะพระราชทานรัฐธรรมนูญก็แพร่กระจายทั่วสังคมถ้าไปดูในหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะคะจะเห็นเลยนะคะว่าดิฉันเนี่ยเอา จดหมายของนายภักดีกับนายไทยนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่แบบเขียนอธิบายเลยว่าอยากให้ร.7เนี่ยท่านพระราชทานรัฐธรรมนูญและรัฐธรรมนูญในจินตนาการของนายภักดีกับนายไทยเนี่ยก็มีลักษณะยังไงคือในหนังสือเนี่ยได้อธิบายไว้แล้วก็ทำให้เห็นว่าข่าวลือมันทั่วสยามแล้วว่าร.7จะพระราชทานแต่ไม่ได้พระราชทานแล้วทีนี้ก็มันก็มีข่าวค่ะแล้วก็แบบทางสถานทูตก็แบบมีข่าวลือนะคะว่ามันจะเกิดความชุลมุนวุ่นวายจะมีคนแบบใช้ งานฉลองนะคะ150 ปีเนี่ยค่ะที่ฉลองพระนครเนี่ยเป็น เขาเรียกว่า เป็นสถานการณ์ที่นำแบบไปสู่ความวุ่นวายเจ้านายจะถูกลอบปลงพระชนนะคะแล้วก็มีข่าวลือในเชิงที่แบบเหมือนเขาเรียกว่า เห็นแบบชีปะขาวลุกขึ้นมายืนอยู่แถว สะพาน พระปกเกล้าอะค่ะสะพานตรงนั้นนะคะก็แล้วก็หายวับไปอะไรเงี้ยก็มีแบบเรื่องราวแบบอะไรแบบเนี้ยแพร่สะพัด ใช่ซึ่งการที่แบบข่าวลือหรือแบบข่าวที่มันไม่ดีต่อตัวระบอบการเมืองหรือผู้นำทางการเมืองเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่ามันการเมืองมันไม่ stable นะคะในช่วงนั้นคือมันไม่มีความมั่นคงแล้วคนก็แบบไม่รู้จะไปทางไหนจะพระราชทานจริงไหมร.7ก็มีแนวโน้มว่าเอ้ยนี่ก็พูดถึงเรื่องพระราชทานธรรมนูญมา2 ครั้งแล้วแต่คือยังไม่มีการพระราชทานธรรมนูญข่าวลือข้างนอกแบบก็แบบแพร่กระจายในลักษณะที่แบบมันไม่ได้ส่งผลดีนะคะมันก็มีลักษณะอย่างนี้อยู่ ในสังคมสยามก่อนปฏิวัตินะคะหรือแบบ อย่าง เขาเรียกได้ว่า หรือถ้าไปอ่านบันทึกของคุณประยูรก็จะเห็นว่า ฝ่ายรัฐบาลเองเนี่ยนะคะฝ่ายรัฐบาลสมบูรณ์สิทธิราชเนี่ยก็ระแคะระคายนะเรื่องที่แบบจะมีคนมาปฏิวัติอย่างเงี้ยพยาธิกรประกาศเนี่ยค่ะ ก็รู้ความเป็นไปก็มีการสืบแต่คือจับไม่ทันสุดท้ายคือปฏิวัติก่อนนะมันก็มีแบบนี้มีการข่าวมีการทำการข่าวนะคะไม่ใช่แบบไม่มีแต่มันไม่ทันต้องเรียกว่าใช้คำว่ารัฐบาลอะระแคะระคายว่ามันมีคนสักกลุ่มไหมที่จะแบบทำปฏิวัติแต่สุดท้ายคือก็คิดว่าเฮ้ยคนกลุ่มนี้ไม่น่าจะทำแต่สุดท้ายคือทำนะคะ ถ้ายึดตามแบบบันทึกของคุณประยูรนะคะ